วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ เกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะพามาเก็บไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ฟัก ขยายพันธุ์ ในการเลี้ยงต่อไปนะครับ ไข่หอยเชอรี่สีทองก็ถือว่าเป็นหอยที่ กำลังได้รับความนิยมมากนะครับ ในขณะนี้นะครับ วันนี้เราก็ทยอยเก็บไข่ทุกเช้านะครับ เพื่อที่จะเอาไปฟัก ในถาดฟักแบบง่ายๆนะครับ ตามคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ที่ลงให้ดูแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บ ไข่หอยไปฟักต่อนะครับ มาดูกันเลยนะครับ วิธีเก็บไข่หอยครับผม ครับสำหรับการเก็บไข่หอยเราก็จะค่อยๆแทะทีละพวงนะครับ ไม่ให้เขาแตกนะครับนี่นะครับ ค่อยๆแกะนะครับ ค่อยๆแซะออกไม่ให้เขาแตกนะครับ การเก็บแบบ ง่ายๆนะครับ ก็จะเก็บไป ทุกพวงนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ นี่ก็อยู่กับผมเกษตรวันหยุดภานุนะครับ เป็นไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่เรา พ่อเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะครับ หอยที่จะออกไข่ได้ก็ต้องอายุสี่เดือนขึ้นไปนะครับ นี่พวงใหญ่มากนะครับ ความสุขทุกวันนะครับ ในการทำเกษตร นะครับ สำหรับพวงนี้เขาก็จะเริ่ม ฟักแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะเริ่มแก่แล้ว สีของไข่ก็จะ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ครับหลังจากที่เราเก็บไข่ตอนเช้าทุกวันนะครับ เราเสร็จแล้วเราก็จะเอามาไว้ ในห้องฟักนะครับ เป็นห้องอุณหภูมิห้องปกตินะครับ จะทิ้งไว้ในกระดาษแบบนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ หอยก็จะเริ่ม ทยอยฟัก ออกมาตามพวง ที่เขา ออกไข่ก่อนนะครับ เขาก็จะฟักมาเป็นตัวนะครับ อันนี้เป็นลูกไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ ถาดนี้ก็เริ่มทยอยฟักแล้วนะครับ บางท่านถามมานะครับว่าทำไมไม่ปล่อยให้เขา หลุดลงไปในบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ บางที หอยเรา ฟักลงไปในบ่ออาจจะถูกพ่อแม่พันธุ์กิน ลูกตัวเองนะครับ ก็มี ด้วยนะครับก็มีบาง บางส่วนที่ถูกกินนะครับ เพราะเราอาจจะ ป้องกันนะครับเพื่อที่จะเอามาอนุบาลต่อในบ่ออนุบาลต่อไปนะครับ นี่เป็นหอยเชอรี่สีทองกำลังทยอยฟักแล้วนะครับ เป็นการฟักแบบง่ายๆในถาดกระดาษนะครับท่านใดที่ดูไม่ทันก็ดูในคลิปแรกๆนะครับมือใหม่เริ่มต้นในการเลี้ยงหอย ก็เริ่มทยอยฟัก นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยมา เก็บ ตัวที่ฟักแล้วไปลงในบ่ออนุบาลต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบ่ออนุบาลนะครับ สำหรับบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อเตรียม อนุบาลลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับที่ฟักจากถาดกระดาษแล้วนะครับเราก็จะเอามาปล่อยลงใน บ่ออนุบาลนะครับ นะครับอันนี้ก็มีลูกหอยนะครับ เป็นบ่ออนุบาลนะครับ แรกๆนี้ลูกหอยยังไม่กินอาหารนะครับเราก็จะให้เป็น แหนแดงเหมือนเดิมนะครับก็ปล่อยไว้ให้เขา มาเกาะนะครับ การเลี้ยงแบบง่ายๆ อันนี้ก็เป็นบ่ออนุบาลนะครับเห็นไหมครับลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ เก็บไข่แล้วมาฟักในถาดกระดาษประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับเราก็เอามาลงในบ่ออนุบาลต่อนะครับ เป็นการเลี้ยงหอยแบบง่ายๆนะครับเป็นพันธุ์เชอรี่สีทองนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้อง เตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ